สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
ศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีประจำประเทศไทยจัดงานคอนเสิร์ตสุดยิ่งใหญ่ Korean War Memorial Concert 2024 โดยวงดุริยางค์ซิมโฟนีกองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลีซึ่งจัดร่วมกับสมาคมวัฒนธรรมรักชาติของประเทศเกาหลีโดยมีทหารผ่านศึกเกาหลีและครอบครัวเจ้าหน้าที่รัฐบาลไทยคณะทูตานุทูตประจำประเทศไทยบุคคลสำคัญในวงการศิลปวัฒนธรรมประชาชนทั่วไปตลอดจนนักเรียนและนักศึกษาเข้าร่วมทั้งสิ้นราว 1,000 คน โดยเปิดการแสดงด้วยบทเพลงอันไพเราะจากวงดุริยางค์ซิมโฟนีกองทัพเรือสาธารณรัฐเกาหลีจำนวน 49 นายที่ได้ร่วมถ่ายทอดความรู้สึกขอบคุณและระลึกถึงการเสียสละและอุทิศตนของเหล่าทหารผ่านศึกผ่านบทเพลงของเกาหลีรวมด้วยนักร้องโซปราโนเซฮิลีผู้ชนะเลิศในการประกวด Chicago Bel Canto Contest และนักร้องทหารเรือซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับชาวไทยคือการแสดงจากคุณอามกรการสุทธิโกเศษศิลปินรับเชิญพิเศษจากประเทศไทยมาร่วมบรรเลงระนาดไปพร้อมกับเพลงพื้นบ้านไทยอย่างเหล่าดวงเดือนและการขับร้องบทเพลงอเจ้าเอ๋ยที่เป็นเพลงประกอบละครไทยเรื่องบุพเพสันนิวาสจนได้รับเสียงปรบมืออย่างล้นหลามและได้สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมากทั้งนี้ยังได้เสิร์ฟความสนุกแบบจัดเต็มไปด้วย Navy Blue Stick เป็นการเล่นดนตรีผสมผสานกันระหว่างกลองจังหวะมาร์ชแบบตะวันตกกับเครื่องดนตรีจังกูของเกาหลีพร้อมด้วยบุกชองซาจาโนรึมหรือการเชิดเสือซึ่งคล้ายกับการเชิดสิงโตของคนไทยยิ่งได้สร้างความประทับใจและเสียงฮือฮาให้กับผู้ชมไปทั่วทั้งฮอลล์นอกจากนี้ยังส่งท้ายไปด้วยการขับร้องเพลงอาเซียนจากนักร้องโซปราโนเซฮิลีและทีมนักร้องจากกองทัพเรือที่ปิดท้ายการแสดงไปอย่างงดงามทำให้ผู้ที่เข้าร่วมรับชมคอนเสิร์ตได้รู้สึกใกล้ชิดไปกับเพลงพื้นบ้านเกาหลีเคป๊อประบำพื้นบ้านเกาหลีที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวไปกับดนตรีไทยและเพลงอาเซียนที่ทำให้รู้สึกถึงมิตรภาพอันดีและมีความแน่นแฟ้นระหว่างเกาหลีกับไทยและเกาหลีกับอาเซียนเพื่อเป็นการเน้นย้ำในการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างกันสืบต่อไป